นะทั้งนั้นก็ตามนะฮะ
ครับ
ต้องตระหนักด้วยว่าถึงแม้จะเริ่มเดือนกันยายนแต่วันนั้นที่เกิดระเบิดขึ้นก็อย่างน้อยมี200คนนะครับ
ครับ
อยู่ในสถานที่นั้นนะฮะรวมทั้ง
อืม
ครับ
ค่ะ
พระสงฆ์ด้วยครับ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝีมือของทมิฬก็ดีไม่ว่าจะเป็นฝีมือของมูจาฮิดีนก็ดีนะฮะเกรงว่าท่ามกลางความอึมครึมว่าฝีมือใครกันแน่เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงในพม่า แล้วก็ในศรีลังกานะผมเกรงอย่างนั้นใช่อาจารย์เพราะว่าชาวพุทธในพม่ากับในศรีลังกาถ้าเกิดคิดกันไปเองนะฮะแล้วก็ตอบโต้มั่งกระทำมั่งมันจะยุ่งนะอาจารย์
ครับ ครับ ไอ้นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันถึงมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์สถานันท์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านเคยเสนอ เคยจัดสัมมนานะครับซึ่งบังเอิญผมเสียดายมากผมไม่ได้เข้านะครับแต่เรื่องนี้พูดคุยกันมานานมากนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคือแซะเรื่องของวัดวิหารทองคำในอินเดียที่นางอินทิราคานธีบุกหรือในหลายๆที่นะครับ
อือหือ
ค่ะ
มันจะมีการตกลงกันได้ไหมว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันมีข้อตกลงทางจรรยาบรรณจริยธรรมอะไรบางอย่างที่
ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ฝ่ายรัฐและฝ่ายที่จะต้อง คิดต่อต้านรัฐหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยฝ่ายที่จะก่อให้ความสงบเนี่ยจะต้องไม่เล็งเป้าไปที่นั่นนะครับ
อือหืออือหือ
เพราะว่ามันจะขยายความโดยใช่เหตุนะครับ
ครับ
แล้วก็มันทำให้ความขัดแย้งทางศาสนาเนี่ยมันบานปลายได้แล้วก็เราก็คงทราบมาดีนะฮะจากหลักฐานประวัติศาสตร์ก็คือว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยในที่สุดรัฐก็เอาไม่อยู่นะครับ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่ามันฝังเข้าไปอยู่ในใจของประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นการตายของนางอินทิราคานธีก็สัมพันธ์กับวิหารทองคำในการปราบนายบินราวาลานะครับหรือลูกชายนายราชีพคานธีก็สัมพันธ์กับการที่เลิกสนับสนุนกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ซึ่งผู้หญิงชาวทมิฬก็ตัดสินใจคล้องมาลัยที่คอแล้วหลังจากนั้นก็กดระเบิดที่ติดมาตามลำตัวของตนเป็นการพลีชีพแบบฮินดูที่เราไม่ค่อยหาเจอกันได้ง่ายๆนะครับ
ครับ นั่นสิครับเราก็ไม่ค่อยหาเจอเหมือนกันอาจารย์ก็ถือว่ามันสุดๆนะฮะอืม
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
รัฐบาลอินเดียเป็นห่วงและกังวลมากๆเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายรัฐบาลอินเดียหมดเลยนะครับและ
ครับ
อืมค่ะ
ยิ่งการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ถ้านายมันโมฮันซิงเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านี้มันอาจจะมีผลกระทบได้ครับ
โอ้โยงไปถึงการเมืองใหญ่
นะฮะ
การเมือง
ของอินเดียด้วยนะฮะอืม
ครับ
ดังนั้นในชั้นนี้ ฝีมือทมิฬหรือฝีมือมูจาฮิดีนเป็นไปได้ทั้งนั้น
ครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับคำว่ามุจาฮิดีนเนี่ยนะครับ
อย่าง ครับครับ อือหือ
อาจจะไม่สามารถใช้ในบริบทนี้นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยกลุ่มที่เกิดขึ้นมาและเป็นที่จับตามองของอินเดียเนี่ยถ้าจะว่าเป็นเรื่องของระหว่างที่เข้ามาจากปากีสถานและมีเรื่องกับอินเดียเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
กลุ่มพวกนี้จะมีชื่อว่าตัว L ตัวใหญ่นะครับตัว T
L ใหญ่
อ้าว
ตัวเล็กนะครับและตัว
ค่ะ
E E ตัวเล็ก
T ตัวใหญ่นะครับ
T
นะ
ค่ะยอก
L ตัวใหญ่ E ตัวเล็ก T ตัวใหญ่เรียกว่าลัชการเรไอตอบานะครับ
ค่ะ
ลัสกาเล่
ซึ่งกลุ่ม ครับลัชการเรไอตอบานะครับ
อือ
กลุ่ม
ค่ะ
หือ
มุจาฮิดีนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะกระจุกกันอยู่ทางฝั่งอัฟกานิสถานถึงแม้จะเคย
อือหือ อืม
เข้าไปสัมพันธ์ในเรื่องแคชเมียร์อะไรอยู่บ้างนะครับ
อือหือครับ
แต่จากการศึกษาเรื่องของความมั่นคงในประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ
ครับ
กลุ่มพวกนี้กระจัดกระจายกันไปค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเป็นอัลไคดะเป็นตาลิบันและเป็นกลุ่มอื่นๆที่แตกอยู่ในปากีสถานด้วยนะครับแต่กลุ่ม
ครับ อือหือ อือหือ ครับ ครับครับ
อืม
ที่อินเดียจับตามองเป็นพิเศษเนี่ย
อือหือ
น่าจะเป็นกลุ่มลัชการเรไอตอบาแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเป้าหมายที่พวกเขาไม่ได้คาดการณ์กันนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
รายงานจากหนังสือพิมพ์เช่น New York Times ก็บอกว่า
อือหือ
มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงเพียง2คนเท่านั้นนะครับที่ถืออาวุธแล้วก็เฝ้าวัดอยู่
อือหือครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการไล่ขอทานนะครับหรือคนที่มา
ครับครับ
ขายของที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ ที่มาเกะกะเกินไปนะฮะอืม
นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลอินเดียคงต้องทบทวนแล้วล่ะครับว่า
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มาตรการการรักษาความปลอดภัยจะเป็นยังไงเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้าง
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีทางฝั่งพุทธฮะ
ค่ะ อาจารย์คะกลุ่มรัสเซียที่อาจารย์บอกนี่เป็นกลุ่มไหนยังไงหรือพัฒนามาจากกลุ่มไหนยังไงไหมคะที่อาจารย์บอกเริ่มมามีบทบาท
ครับ อันนี้ก็เป็น งานวิจัยที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเราก็ค้นพบว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยเริ่มกันแตกหน่อกันจริงๆและเริ่มกันจริงๆเนี่ยนะฮะเริ่มกันที่ปากีสถานนะครับ
อืม
แต่เจตจำนงจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้2อย่างก็คืออันแรกก็คือสร้างเครดิตนะทำลายเครดิตของรัฐบาลปากีสถานนะครับ
ปากีสถาน อือหือ ครับ
ค่ะ
ที่โดยเฉพาะล่าสุดสามารถดำรงตำแหน่งการเลือกตั้งอยู่ในวาระรัฐบาลได้ครบ4ปี
อือหือ
พร้อมกันนี้ก็มีเป้าหมายโจมตีหลายที่นะครับรวมไปถึงรัฐสภาในอินเดีย
ครับ ครับ
รวมไปถึงโรงแรมที่เรียกว่าโรงแรมทาชมุมไบที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้ว
อือ
อืม
ก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่พลาดไม่สามารถ
หือ ครับ ครับ
จะพลีชีพหรือประสบความสำเร็จแล้วเขาจับได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
การที่เขาจับได้และก่อนที่จะนำไปสู่โทษประหารชีวิตเนี่ยก็ทำให้เขาเผยออกมาหลายๆอย่างว่าการทำงานเป็นลักษณะแบบไหนยังไงเนี่ย
อืม
อือหือครับ
นะครับ เพราะนั้นก็มีนัยยะว่าจะข้ามแดนกันค่อนข้างเยอะมากเพราะนั้น
ครับ ครับ ครับ
อืม
เราไม่เคยคิดนะฮะว่าสถานที่แบบทางแสวงบุญทางพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ จะโดนด้วย
จะไปโดนด้วยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็รัฐบาลอินเดียคงต้องขอความร่วมมือกับเนปาลเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะข้ามสองประเทศนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับครับ อืมครับก็เอ๊ะลัสกาเลอิลตอบ้านนี่ ที่บอกว่าเริ่มกันที่ปากีสถานนั่นนะฮะแต่รากเนี่ยมาจากอัลกออิดะห์หรือรากมาจากอะไรฮะอาจารย์
รากเนี่ยที่เราเริ่มมองเห็นดูก็คือว่ามาจากการเมืองท้องถิ่นในประเทศปากีสถานนะครับแล้วก็มีฐานคิดที่เรียกว่าการนับถือหรือการตีความศาสนาที่เคร่งครัดนิยมนะครับ
ที่เคร่งครัดนะฮะเคร่งครัดนิยม
นะ ซึ่งอันนี้การตีความทางศาสนาเคร่งครัดนิยมนี้ก็มีพี่น้องชาวมุสลิมหลายคนนะครับที่น่ารักมากถึงแม้จะตีความศาสนาที่เคร่งครัดเขาก็ไม่เคยคิดไปทำร้ายใครก็มีนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ อืมครับ
อืม
นะอันนี้ต้องแยกนิดครับซึ่ง
ครับครับครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ครับ
fundamentalist เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่มันมีกลุ่มหนึ่งครับที่พยายามจะนอกจากตีความทางศาสนาที่เคร่งครัดแล้วก็ยังเสนอด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องทางศาสนาทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
อืมค่ะ
เรียกกันว่าญิฮาดเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวัยรุ่นนะครับช่างเฟอร์นิเจอร์บ้างใครบ้างโดยเฉพาะคนที่ระเบิดโรงแรมทาสเนี่ยนะครับเป็นช่างไม้นะครับ
อืม อืม ครับ
นะฮะจากช่างไม้แล้วถูกระดมเข้ามายังไงนะครับปั่นล้างสมองกันยังไงแบบไหนแล้วก็ไปวางระเบิดกันยังไงเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ความรู้มันก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ก็หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คงไม่ไปกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงหนักขึ้นไปอีกในพม่าและในศรีลังกาน่าเป็นห่วง
ครับ
น่าเป็นห่วงจริงๆน่าเป็นห่วง
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาฮินดูศาสนาซิกและอื่นๆนี่นะครับ
อือหือ
เราจะเห็นหน่วยความมั่นคงที่พูดง่ายๆเหมือนกองร้อยเลยครับ
ครับ
นะฮะระดมเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งใส่ยูนิฟอร์มไม่ใส่ยูนิฟอร์มอะไรทำนองนี้เนี่ยแต่เขาไม่ได้จัดกำลังมาที่ทางสถานที่ที่ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ อือหือ
สาเหตุก็เพราะว่าเขาไม่เคยคาดหวังนะครับไม่เคยคาดหมายว่าจะมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
ไม่คิดมาก่อน ครับ ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับอาจารย์ฮะ
ครับผม
<laughs> นะฮะครับขอบคุณมากครับอาจารย์สุรัตน์ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ดร.สุรัตน์โหราชัยคุณค่ะจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สรุปกันอีกครั้งนะฮะ
อืม
ดร.สุรัตน์โหราชัยกุลนะฮะบอกว่าเป็นไปได้ทั้งเป็นฝีมือของ ทมิฬ
อืม
และเป็นฝีมือของมุสลิม และมุสลิมน่าจะเป็นกลุ่มลัสกาเลอิลตอบา
ค่ะ
ซึ่งมีจุดก่อกำเนิดมีเซลล์อยู่ที่ปากีสถาน
ปากีสถาน ใช่
นะฮะส่วนทมิฬนั้นก็ทมิฬก็ทางอินเดียตอนใต้ซึ่งเชื่อมโยงกับ
กลุ่มเดิม
กลุ่มทมิฬชนกลุ่มน้อยทางภาคเหนือของศรีลังกาที่ถูกรัฐบาลสิงหลรัฐบาลชาวพุทธล้อมปราบ
ปราบ
อย่างราบคาบนะฮะ
ค่ะ
ตายกันมหาศาลนะฮะ
อืม
ประมาณนั้นนะฮะแต่นี้สิ่งอื่นใดจะเป็นฝีมือของทมิฬฝีมือของ ลัสกาเลอิลตอบาก็ตามนะฮะจะเป็นฝีมือของฮินดูจะเป็นฝีมือของมุสลิมก็ตามนะฮะเกรงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไป
กระทบทำให้เกิดแรงกระเพื่อม
กระตุ้นอารมณ์โกรธของชาวพุทธในพม่าและในศรีลังกา
อืม
และเมื่อโกรธอาจจะลงไม้ลงมือกับชาวมุสลิม
ค่ะ
ทั้งในพม่า แล้วก็ชาวทมิฬที่อยู่ในศรีลังกา
ศรีลังกาด้วยนะคะ
นี่แหละเสียนี่มันจะยุ่งนี่มันจะยุ่ง
มันจะทำให้ประเด็นมันลุกลามขึ้นไปอีกนะคะ
เอาละครับเราก็ทำความเข้าใจกับสถานการณ์